ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับเข้าสู่ช่องไอในเรื่องของ9ซึ่งอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเลยครับ เห็นอะไรไหมว้าวเพชรผมเจอแล้วซีรีส์นี้กำลังจะจบ EP 4ครับผม ซึ่งเดี๋ยวอาจจะมี EP 5 ถ้าผมอยากฆ่าปราบ ฆ่า Ender Dragon ซึ่งเดี๋ยวผมไปหาไอ้เจ้าEnderman นะครับ เดี๋ยวไปหามัน แล้วก็ไปปราบมังกรกัน เดี๋ยวEP นี้เอาประมาณเอาพวกเพชรหาเพชรก่อนมา ซึ่งผมเจอแล้ว ซึ่งบังเอิญมากเลยครับ ผมขุดอยู่เดี๋ยวผมให้ดูพิกัด พิกัดของผมก็คือ-136 -54 68 หรือว่าความลึกก็คือ-54ครับ เล่นมา32วันเจอแล้ว ซึ่งอาจจะนานกว่าคนอื่นนิดนึง ผมขุดลงมาดิ่งเพราะว่าบ้านเก่าผมต้องบอกลาบ้านเก่าอ่ะ เพราะว่าบ้านเก่ามันมีน้ำข้างใต้ผมต้องย้ายมาเหมืองใหม่นะครับ นี่ ซึ่ง torch ผมหมดพอดีนั่นแหละความบังเอิญ ผมขุดมาจากตรงนู้นนะครับนู่นเลย <laughs> ลงมาแล้ว torch ผมเหลือแค่อันเดียวไง ผมคิดว่าถ้า torch ผมเหลือแค่อันเดียวอาจจะเจอนี่ก็เจอเลยครับ แล้วเดี๋ยวผมต้องไปเอา pickaxe เหล็กแป๊บหนึ่ง นะครับ แล้วคือตอนที่ไม่ได้อัดนะครับ ผมเจอเหล็กไปแล้ว3ก้อนซึ่งเดี๋ยวผมจะทำ pickaxe เหล็กกัน นะครับ หลอดอาหารมันเต็มเลยนะวิ่งขึ้นมาเลยวิ่งวูด โคตรช้าเลยครับ โอเคเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมอยู่ข้างบนเลยดีกว่า ไปกันเลย หลังจากที่ผมนะครับขึ้นมาแล้ว พี่เปอร์ก็อยู่หน้าบ้านผมเลยแล้วมันก็ตอนกลางคืนน้ำนึง monster nearby ครับผมนอนไม่ได้นี่ monster nearby พี่เปอร์คือไอร่องนะที่ท่านเห็นก็คือพี่เปอร์มันระเบิดมาหลายหลายจำนวนแล้วโอเค ไปไกลๆไปไกลๆโล่ <laughs> โอเคพี่เปอร์เขาทำลายรั้วผมอีกแล้ว oh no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  ดับเหล็กดับเหล็ก เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย lapis พี่เปอร์ขอบคุณมากพี่เปอร์เขาทำลาย ทำให้ผมเจอ lapis นั่นเก็บ lapis อันตรายอะข้างนอกแล้วนึงผมทำไงดี วางบล็อกมันเหมือนเดิมแป๊บนึงโอเคชึบวางตรงนี้โอเค รั้วอีกอันนึงหายครับ ซึ่งแปลว่าผมต้องครับ แล้วตรงนั้นมันร่องอะไรนั่นน่ะ <laughs> โอเคผมครับแป๊บนึงครับ มันอยู่ไหนเนี่ย รั้วนี่ ชึบเรียบร้อยมา3อัน ซึ่งเราก็จะวางตรงนี้1 2แล้วก็ ตรงนี้ก็ดีไหม ไม่ได้งั้นผมพี่เปอร์โอ้พี่เปอร์นึงตรงนี้ด้วยโอเค ซึ่งผมจะนอนก่อนนะครับแป๊บนึงเพราะว่ามัน thunderstorm โอเคนอน แซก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  โอเค เช้าวันใหม่ไม่มีอะไรใช่ไหม โอ้ฝนยังคงตกอยู่เดี๋ยวก็หายโอเค ตึงตึง <laughs> lapis เยอะจังเลยขอเก็บหน่อยนะ เดี๋ยวอย่ามีอะไรมาทำอะไรข้างหลังผมนะแป๊บนึง โอเคขุดแล้ว ทีนี้โอ้ตรงนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นยังไงแป๊บนึงชึบชึบชึบเรียบร้อยโอเค แล้วก็ปิดเปิดประตูตรงนี้ เดี๋ยว ทางขึ้นนี่พิเรนมากเลยครับท่านผู้ชมครับ โอเคพอผมขึ้นมาเสร็จผมจะเก็บ lapis ใส่กล่องใหญ่นี้กล่องใหญ่นี้เป็นกล่องรวมทุกอย่างครับ ของอะไรไม่ใช้ผมวางไว้กล่องนี้หมดแล้วนึงเก็บขยะ ผมมาถึง cobble deepslate แล้วครับ ผมขุดไปเยอะเกินไปแล้วเนี่ยตอนนี้ผมต้องสมองผมต้องการพัก โอ้โห cobblestone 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 แล้วก็ blah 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 ใส่เข้าไปโอเคแล้วก็ทับเรียบร้อย แล้วพอผมเก็บของเสร็จผมก็จะมา craft pickaxe เหล็ก ซึ่งเหล็กผมวางไว้ไหนเนี่ยโอ้ตายตายแป๊บนึงเดี๋ยว อ๋อ ท่านผู้ชมครับเหล็กผมเอาไปครับ ดาบเหล็ก ซึ่งหมายความว่าผมขุด diamond ไม่ได้ คือ จบเลย ซึ่งผมต้องหาเหล็กซึ่งโอเค <coughs> งานงอกไอ้ทีนี้ อันหนึ่งเรามีโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวอันนี้คือผมขุดมาจาก ใต้น้ำครับ อันนี้เราจะมองไม่เห็นชี้ให้ดูครับอันนี้ นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้นี่นี่นี่ ผมขุดมาจากใต้น้ำ เดี๋ยวผมให้ดูทางกลับบ้านเก่าผมแต่ผมไปไม่ได้ครับผมกลัว monster ก็ทางกลับบ้านเก่าผมก็ค่อนข้างที่จะพิเรนนิดนึงนะ <laughs> ก็อย่าดูเลย ผมแบ่งมาสองทางครับทางนี้มันมีน้ำผมก็เลยไปอีกทางนึงนี่ โอเคเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมเจอเหล็ก3ก้อนเลยโอเค ผมตัดไปตอนที่ผมเจอเหล็ก3ก้อนเลยไปกันเลย ท่านผู้ชมครับ ผมว่ามันไม่เจอเหล็กผมก็เลยขุดไป นี่คือสิ่งที่ผมเจอ ถ้ำซีรีส์นี้เราไม่เจอถ้ำเลยนึงทอชชุบ เอ็นั่นมัน Enderman ผมเจอ Enderman อยู่ตรงนั้นครับ ปิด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  อันตรายอันตรายนึงผมยังไม่อยากท่องโลกกว้างตอนนี้ โอเคท่านผู้ชมคิดว่าผมจะควรไปดีไหม มันอันตรายอ่ะถ้าผมต้องการเหล็กนึงขุดทางนี้ละกัน ชึบ อุ้ย โอเค ค่อยๆค่อยๆเราจะปิดหลังคานะครับเพราะว่าเรากลัว <laughs> เราจะไม่ให้ใครเข้ามาได้โอเค Enderman มันเข้ามาไม่ได้แล้ว ทีนี้ผมก็หาเหล็ก ตรงนั้นมีซอมบี้วิลเลจเจอร์เต็มเลยครับ นี่นี่นี่ตรงนั้นเดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ซอมบี้วิลเลจเจอร์ โอเค ผมกลัวมาก ผมจะ เปิดทางเข้าเลยดีกว่า โอเค มา เดี๋ยวเราจะไปผจญภัยกัน โอเค มีเหล็กไหม ไม่มี ไม่มีก็บ้าแล้ว ผมเจอแล้ว ชุบชุบ ชุบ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  ชุบ ผมยังกลัว Enderman อยู่เลยอะแต่มันขึ้นไม่ได้หรอกใช่ไหม อาจจะโอ้เหล็กเต็มเลย หนึ่งก้อนอ่ะสองก้อน ไม่อู้ Enderman ไม่เหล็กผมเหล็กผม เอ้ย <laughs> เหล็กผมปิว โอ้ไม่คืออีกอันหนึ่งละ ผมดูนะผมต้องเปิดทางแป๊บนึงชึบ โอเคนั่นคือที่ที่ผมมา ผมกลัวมากเลยตอนเนี้ยเอ้ยอีกแล้ว โอ้ยทำไมมันเยอะแล้วเหล็กผมก็ปิวใช่ไหม โอเคไม่ปิวไม่ปิว โอเคผมมีเช็คเหล็กก่อนแป๊บนึงมีสองโอ้ผมขาดอีกหนึ่ง โอเคเดี๋ยวผมตัดไปเลยแล้วกัน ประหยัดเวลานะครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผมตัดผมได้เหล็กถึง3ก้อนแล้วแล้วเมื่อกี้มี creeper มาระเบิดแล้วหนึ่ง อันหนึ่ง <laughs> ผมไม่เชื่อว่าที่นี่มันปลอดภัย จริงๆ คือ ผมทำหน้าต่างแล้ว ตรงนั้นมีอะไรแป๊บนึง ผมเห็นอะไรบางอย่างไม่มีใช่ไหมผมตาถั่วโอเค ปิด เรียบร้อย ทีนี้ผมก็สามารถมาดูวิวตรงนี้ได้ทุกเมื่อ คือผมไม่ต้องการไอหิน deepslate แล้วตอนนี้ผมจะขึ้นไปละ แล้วเดี๋ยวเราจะไปลงไป เอาเพชรกันนะครับ เราขึ้น ถ้าฉันจะได้รู้ว่าทางขึ้นของคนให้มันมรณะแค่ไหน โอ้โหพระเจ้าเออเดี๋ยวคนต้องใส่บันไดแล้ว เออ โอ้โหติด <laughs> เป็นไงครับผู้ชมครับโอ้โหบันไดผม โอ้โหทางขึ้นนี่คือแบบว่าถ้าไม่เซียนจริงขึ้นไม่ได้เนี่ย โอเคชึบชึบชึบ พอเราขึ้นมาเสร็จเราก็ไปทางนี้ไปทางนี้แล้วก็ซิกแซกไปโอเค โอ้มืดแล้วเหรออ้าวใครเปิดประตูทิ้งไว้เนี่ยผมนี่ <laughs> ผมเปิดประตูทิ้งไว้เนี่ยมันนึงนอนก่อน โอเค ผมอยากได้ achievement ไอ achievement สวีทดีมากเลย <laughs> โอเคโอ้โหติดตรงนี้อีกแล้วโอเคไป ผมว่าผมจะทำฟาร์มแถวนี้ครับ เรามีอะไรที่ต้องเก็บไหมไม่มีโอเคเรามาเผาเหล็กกันเลย เปิดใส่ เรียบร้อยทีนี้เราก็รอครับ ระหว่างเรารอเราจะคราฟบันไดเพื่อที่เราจะได้ไม่ลำบากชีวิต ในการเดิน บันไดมันอยู่ไหน คุณบันไดมันอยู่ไหน <laughs> โอ้โห มันใช้อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ โอเค จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เอามา เอามา เอาบันไดมา เอาบันไดมา ผมต้องการบันไดเยอะๆครับ เพราะว่า <laughs> บ้านผมไม่มีบันได ผมต้องการบันไดเยอะๆ โอเค64อันละ แล้วก็เหล็ก เอ้ย มาครับชมครับ ได้เหล็กแล้ว ได้เวลาครับ อยู่นี่ นี่เจอแล้วอันนี้ อันหนึ่ง อันนี้ เอาอันนี้ทิ้งไปเลย อันหนึ่ง นี่ ทิ้ง โอ้โห ช่องเก็บของผมจะเต็มแล้ว <laughs> ของเยอะมาก โอเค แล้วก็เอา pickaxe เหล็กมา แล้วก็บันได20ไป แล้วก็ไป เราไปวางบันไดกันเลยครับ โอเค ผมจะไม่วางบันไดตรงนี้เพราะว่ามันขึ้นลำบากมาก แล้วก็วางลำบากด้วย ผมจะวางข้างล่างครับ แป๊บนึงถือบันไดแป๊บ โอเค ผมจะวางตรงไหนดี ตรงนี้ยังไม่วางครับ มันขึ้นยาก ผมจะไปวางตรงนี้ โอเค ตรงนี้เลยไหม อาจจะแป๊บนึงผมวางเลย โอเค ชึบ ชึบ ว้า วางผิด วางผิดแป๊บนึง หรือว่าผมจะเสียเวลาให้ pickaxe มันพังในการขุดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> คือผมต้องยังไงอย่างนี้ใช่ไหม ตายละ ปัญหาชีวิต โอเค อย่างนี้ครับ ถูกแล้วครับ ชึบ ชึบ เร็วเกินก็ไม่ได้ เดี๋ยวพัง <laughs> นี่เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เร็วเกิน เดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ ชึบ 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 เอ๊ะ ผิดไหม ไม่ผิด โอเค ชึบ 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 เฮ้ย เดี๋ยว ผมนี่ <laughs> ทำไมผม เอ๊ะ นี่ เรามาถึง deepslate แล้ว โอเค 3 2 1 เรียบร้อย แล้วก็ โอเค โอเค <laughs> ค่อยๆครับ ค่อยๆ ผมกลัว ผมกลัว มองหลังด้วยนะ กลัวตก <laughs> โอ้ ชึบ ชึบ อือฮึ ถูกต้อง โอเค เราต้องเช็คครับ ชึบ ทำไมผมรู้สึกมันไกลยังเลยเนี่ย โอ้ไม่นะ โอ้ไม่ บันไดผมจะพอไหม <laughs> ถ้าไม่พอนี่ โอ้โห เฮ้ย บันไดไม่วางครับนึง <laughs> บันไดไม่วางครับ ผมว่าผมตัดไปตอนที่บันได ผมว่าบันไดเสร็จเลยไปดิเกอร์ โอ้ลิ้นผม โอเค โอเคท่านผู้ชมครับ ผมวางบันไดมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วนึง เปลี่ยน torch เอา torch วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ สีฟ้าหวานแหววของเรามา ได้เวลากิน <laughs> โอเค พร้อมไหมครับท่านผู้ชม เราจะจบ EP นี้ด้วยการขุด diamond มา 3 2 1 อู้ diamond เต็มเลยหูไม่ได้มีแค่อันเดียวด้วยหูเต็มเลย นั่นแหละที่ผมชอบ diamond เก็บมาเก็บมาเต็มเต็มบอกเลย อร่อย อร่อยเลย ชึบนี่แน่ มีอีกไหมต้องเช็คนะครับ ให้มันละเอียดนิดนึงเพราะว่านี่เป็นแร่ที่สำคัญ โอเคเช็คมีอีกไหมถ้าไม่มีแล้วผม โอเคดูท่าแล้วมันน่าจะไม่มีนะครับเนี่ย โอเค แต่ผมก็จบคลิปแล้วอะ <laughs> EP นี้โอเค ขุดให้แน่ใจ ไม่มี แล้วบันได cobblestone ผมเหลือ2ไง โอเค ที่เหลือผมก็ ตกแต่ง ผมมีอีกต้อง อ๋อ หมดแล้วครับ <laughs> โอเค หมดพอดีเลยอะทำไมมันตรงอย่างนี้ โอเค ขุดแป๊บ โอ้ ตาย ผมวางบันไดผิด กูด กูดอันหนึ่ง มันติดใช่ไหม แสดงว่า ผมต้องแก้ เอาล่ะ <laughs> ไม่ขี้เกียจแก้ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วสวัสดีครับ แล้วก็เจอกันใน EP ต่อไปครับ แป๊บนึง นั่นแหละ